สาวยิ้มกะชายหน่อย ตอนที่เจ็ด หนูยิ้ม วันส่งงาน วันนี้เป็นวันที่นัดส่งงานให้กับลูกค้า ชุดสวยสีเปลือกไข่ชุดโปรดของฉันที่เตรียมมาได้ออกงานแล้ว หลังจากที่สามวันผ่านไปใส่ชุดสีเข้ม กรม ดำ เพราะการใส่สีสะอาดดูจะไม่เหมาะเอาเสียเลย อาจจะเป็นเพราะไม่สบายใจไปทั้งวันก็ว่าได้ และที่สำคัญวันนี้ฉันไม่ได้เป็นมนุษย์แม่ที่เป็นประจำเดือนแล้ว รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจเป็นที่สุด เจ็ดนาฬิกา จะไปปลุกพี่นิดหน่อยดีไหมนะ เมื่อวานก็ไม่เจอหน้าทั้งวัน และก็ไม่ได้สั่งให้ไปปลุก เดี๋ยวก็โดนด่าอีก สุดท้ายฉันก็เลือกที่จะไม่ไปปลุก เพราะกลัวข้อหาเสือกไปปลุก แต่แล้วเสียงประตูห้องฉันก็ดังขึ้น ทำไมไม่ไปปลุกวะ มาเคาะห้องฉันซะเอง เขาพูดใส่หน้าฉันทันทีที่ประตูเปิดออก โอ้โห วันนี้พี่นิดหน่อยใส่สูทผูกไทหล่อไปเลย รัศมีความหล่อแผ่ซ่านไปทั่วเลย ผิดกับทุกวันที่แต่งตัวเซอร์ๆจนค่อนไปทางสกปรก แต่งหล่อเชียว หนูยิ้มไม่กล้าเดินใกล้พี่นะเนี่ย ไม่แต่งพี่ก็หล่อเว้ย อวยตัวเองไปอีก แต่ก็จริงอย่างที่พี่เขาพูดแหละ เราก็สวยใช่ย่อย ไปอ่อยไอเอ็มดีเหรอ พี่หน่อยบ้า อ่อยเอ่ยอะไรเล่า ฉันเขินกับสิ่งที่พี่นิดหน่อยพูด เขินอยู่นั่นแหละ ไปดิ แต่งตัวหล่อแต่เสียงดุเหมือนเดิม ไอ้หล่ออยากจะด่าอยากจะด่า จะว่าไปฉันก็เริ่มชินกับเสียงเขาละ ไม่ค่อยตกใจละ งานมอบหมายเป็นไปได้ด้วยดี การรับการทดสอบก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีมผู้บริหารก็ต่างชื่นชมในตัววิศวะหนุ่มที่มาแก้งานคนเดียวและทำได้อย่างราบรื่น ก็เก่งจริงแหละ ยอมรับ คือทำไม่เป็นไง ถ้าทำเป็นก็จะรู้ว่าเก่งมากหรือเก่งน้อย ระหว่างการพูดคุยที่ฉันนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณริชาร์ด สายตาของเขามองมาหาฉันแบบเขินโคตรๆ คนอะไรจีบสาวแบบโจ่งแจ้งเกิน ปฏิเสธก็ตื้อเอาจนได้ นี่ก็เพิ่งเล่าให้ฉันฟังว่าเขาเป็นคนขอผู้จัดการของฉันเองให้ฉันมาดูแลงานชิ้นนี้ เพราะว่าอยากเจอฉัน บอกว่าชอบฉัน หล่อก็หล่อ นิสัยก็ดี โอ๊ย หนูยิ้มเขิน ไม่คิดเลยว่าผู้หญิงอย่างฉันจะมีคนมาจีบแบบนี้ ย้ายไปนั่งฝั่งโน้นเลยไหม พี่นิดหน่อยพูดเบาๆ แต่เสียงจิกกัดเจาะลึกลงใจฉันมาก ชิ ก็คนมันเขินนี่ ทางบริษัทของเรายินดีที่ได้ให้บริการและตามนโยบาย การก่อเกิดความเสียหายที่เกิดจากบริษัทของเรา เรายินดีรับผิดชอบและร่วมกันแก้ไขไปกับลูกค้าทุกคนนะคะ สวยอีกแล้ว เป็นการพูดปิดประชุมของฉันที่รู้สึกว่าสวยมาก อย่างน้อยก็มีคนที่นั่งตรงข้ามที่คิดว่าฉันสวยละวะ มีความหลงตัวเองไปอีก สงสัยจะอยู่กับพี่นิดหน่อยมากเกินไป ในขณะที่ทุกคนแยกย้ายกันออกไป คุณริชาร์ดก็เดินเข้ามาหาฉันพร้อมกับสายตาหวานเยิ้ม ไว้ผมจะแวะไปหาที่บริษัทยิ้มนะครับ หรือไม่ก็จะทำให้โปรแกรมเสียอีก ยิ้มจะได้มาหาผม หยอดเข้าไป นี่ก็เขินจะตายอยู่แล้วคุณริชาร์ด ไปหาที่บริษัทดีกว่าค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ยิ้มชอบมาก ถึงที่ทำงานแล้วอย่าลืมโทรหาผมนะครับ ได้ค่ะ คือนี่แค่เขาขอจีบยังไม่ได้เป็นแฟนยังรุกหนักขนาดนี้ ถ้าเป็นแฟนจะขนาดไหนละเนี่ยหนูยิ้ม ก็เขินวนไปอยู่คนเดียว ก่อนที่จะมีมือหนาของใครบางคนมาดึงผมยาวของฉันเบาๆจากด้านหลัง พร้อมกับคำพูดที่ว่า นอนนี่ไหม ฝันสลาย อีพี่นิดหน่อย กลับห้องค่ะ เตรียมเก็บเสื้อผ้าเพื่อกลับไปสู่ชีวิตที่เป็นปกติ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ไปสู่ชีวิตปกติ เมื่ออีพี่นิดหน่อยขอให้นอนอีกคืน คือพี่แกอยากจะเที่ยวอีกคืน บอกว่าทะเลาะกับแฟนยังเคลียร์กันไม่จบ ขอเคลียร์ให้จบก่อนแล้วค่อยกลับ ฉันก็เป็นคนดีไง เห็นเขาทะเลาะกัน เป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้หมด ก็ยอมไง อยู่อีกคืนนึง อยู่มาได้ตั้งหลายคืน จะต่ออีกคืนจะเป็นอะไรไปเล่า ในคืนวันนั้น ความรู้สึกคล้ายกับความฝัน เมื่อร่างกายของฉันรู้สึกได้รับการโอบกอด ลูบคลำไปทั่วทั้งตัว นอนมาได้ต้องหลายคืนไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้ ตัวมันร้อนไปหมดกับความรู้สึกที่แล่นไปทั่ว มันวาบหวิวและขนลุก ฝันเหรอ ทำไมเป็นฝันที่รู้สึกดีจังเลย ส้มโอ อืม เสียงแหบพร่าดังข้างหู ลมหายใจรินรดต้นคอลากลงมาหาเนินอก ก่อนจะรู้สึกถึงการดูดดึงและบีบคลึงที่อกทั้งสอง เสียงใครวะ ใครกัน ส้มโอ ฉันลืมตาอย่างเร็ว ก่อนจะเห็นเงาดำๆของใครบางคนที่กำลังทาบทับอยู่บนร่างกายของฉัน กลิ่นเหล้าคะคลุ้งไปหมด ฉันตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูก ความรู้สึกก็เสียวซ่านในเวลาเดียวกัน ส้มโอ พี่หน่อย ใช่ ฉันจำเสียงได้ ฉันทั้งผลัก ทั้งทุบ จนรู้สึกว่าเป็นฝ่ายเจ็บมือซะเอง ร่างกายอีพี่หน่อยยังคงทาบทับร่างกายของฉันเหมือนเดิม พี่หน่อยปล่อยหนู นี่หนูยิ้ม ปล่อยหนู อืมอืม ฉันรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่เสียดสีไปกับความสาว มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างและเหมือนกับไฟช็อต ในห้องมันมืดไปหมดจนฉันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ที่รู้ๆ ฉันแน่ใจว่าคนที่อยู่บนตัวของฉันคือพี่นิดหน่อยแน่ๆ อะไรบางอย่างยังคงเสียดสีไปกับความสาว โดยที่สองมือของฉันถูกพี่นิดหน่อยตึงเอาไว้ มันเสียวและร้อนไปทั่วทั้งตัวอย่างที่ควบคุมไม่ได้ อ่ะ เจ็บ เจ็บ ฉันเจ็บมาก เจ็บเหลือเกิน ราวกับร่างกายจะแยกออกมาเป็นเสี่ยงๆ อึดอัดเหมือนกับหายใจไม่ออก ร่างกายกำลังทรมาน ฉันพยายามดิ้นหนี มันเจ็บ เจ็บจนน้ำตาไหล แต่ดูเหมือนว่าพี่นิดหน่อยจะเริ่มรู้สึกตัวแล้ว เมื่อเขาปล่อยมือและหยุดนิ่ง แต่ไม่ยอมทอดถอนอะไรบางอย่างออกไปจากตัวฉัน พี่หน่อย หนูเจ็บ พี่ขอโทษ แต่มันหยุดไม่ได้แล้ว พี่หน่อย เอิม เขาก้มลงมาจูบฉัน ไม่นานก็รู้สึกหายเจ็บ ก่อนที่จะกลายเป็นความรู้สึกเสียวไปทั้งตัว โดยเฉพาะตรงกลางความสาว ฉันควบคุมเสียงตัวเองไม่ได้เลย คุณพี่นิดหน่อยทั้งบีบคลึงทั้งสองเต้าของฉัน รวมทั้งทำให้ร่างกายของฉันเสียวซ่านที่กลางความสาว เสียงหอบของพี่แกดูเซ็กซี่มากกับจังหวะเร่งเร้าของเราสองคน ร่างกายรู้สึกร่องลอย มันตาตึง ในหัวขาวโพลนไปหมด ฉันกำผ้าปูที่นอนแน่น ไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อน เสียงพี่นิดหน่อยหอบก่อนจะสัมผัสได้ถึงความอุ่นร้อนภายในร่างกายของฉัน